เราว่าแล้วคู่นี้เริ่มจะตีสปินเริ่มจะตีฉีกหนีขึ้นมาหัวเรือคู่ขี้สูสีขึ้นมาแล้วจ้า
โอ้ยร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายมาดูสิว่าเจ้าแม่ลำพูนจะหนีรอดปลอดภัยในเมื่อขุนกังกุดมาเข้าไร่บนไร่เบียดไร่เสียไร่ทิ้งกันมาเอาเลยขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกังขุนกัง
เจ้าแม่ เจ้าแม่
ขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกัง
ผู้ให้คำตอบของเจ้าแม่ลำพูนนั่นก็คือเรือขุนกังนาวาครับ แม่ จากจังหวัดนครพนม ไอ้หนุ่มหน้าวนคนวัดจันทราวาส ขอเรียกครับเรือ โอ มาแล้ว
ออกมาแล้วประเภทเรือสิบฝีพายขอในรอบชิงชนะเลิศระหว่างเรือเจ้าแม่ลำพูนจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษในร่องน้ำสีแดงเจอกับเรือขุนกังกุดปลาขาวนาวาเรือดีเรืองจากจังหวัดนครพนมเอาละโว้ยเรือแม่น้ำมูลในนามของเจ้าแม่ลำพูนจากจังหวัดศรีสะเกษมาเจอเรือนครพนมในนามของแม่น้ำโขงน้ำโขงเจอแม่น้ำมูลมันก็ว้าวุ่นกันละพี่น้องแม่เจ้าเว้ยไม่ธรรมดาเจ้าแม่เจอขุนขุนเจอเจ้าแม่ใครจะแน่กว่ากัน
เอาละเว้ยเจ้าแม่เจอคุณขุนเจอเจ้าแม่ที่แน่ๆไม่มีแย้อย่างแน่นอนครับเจ้าแม่ลำพูนในนามของเจ้าแม่ลำพูนใช้เรือของพรพักกิษณะส่วนเรือขุนกังนาวากุดปะขาวนาวาว่ากันทำมาจากเมืองลาวทำมาจากเมืองสปปลาวว่าแล้วคู่นี้เริ่มจะตีสปินเริ่มจะตีฉีกหนีขึ้นมาหัวเรือคู่ขี้สูสีขึ้นมาแล้วจ้า
โอ้ยร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายมาดูสิว่าเจ้าแม่ลำพูนจะหนีรอดปลอดภัยในเมื่อขุนกังกุดมาเข้าไร่บนไร่เบียดไร่เสียไร่ทิ้งกันมาเอาเลยขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกัง
เจ้าแม่
ขุนกังขุนกัง
เจ้าแม่ เจ้าแม่
ขุนกัง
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 เจ้าแม่
พรวด
เข้าเส้นชัย
โอ้ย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 แข่งขันแบบนี้มันก็ว้าวุ่นละครับ
คู่นี้ทำให้กรรมการว้าวุ่นแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันจะว้าวุ่นไหมแบบนี้
โอ้ย
ใจจะขาดแล้ว
ก็คู่ขี้สูสีครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับสี่สิบฝีพาย ใส่กันเต็มที่ครับ เจ้าแม่ลำพูนจากศรีสะเกษครับ
โอ้ยยังดูวิดีโอ
กับพยัคฆ์ร้าย ไอ้หนุ่มหน้ามนจากนครพนมก็ต้องตัดสินด้วยกล้องวิดีอาร์แล้วครับตอนนี้ ก็มาดูภาพแล้วครับตอนนี้
ผลการแข่งขัน เรือเจ้าแม่ลำพูนร่องน้ำแดงวิ่งแซงชนะครับเจ้าแม่ลำพูนร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะโอ้โหนิดเดียวครับ
ครับ
โอ้
ขุนกังจะมีโอกาสในรอบกับสายน้ำครับ
หัวใจจะวายครับ
ทำเวลาได้ครับสำหรับเจ้าแม่ลำพูนทำเวลาได้ หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดหนึ่งหนึ่ง วินาที
ขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งคู่ครับสี่สิบฝีพาย
โอ้โหครับตั้งแต่แข่งขันมาในวันนี้
วันนี้ท่านปลัดวีรศักดิ์โดนสูงยางบอกว่ามีรางวัลคู่ดูเดือดด้วยนะ เเรามีรางวัลคู่ดูเดือดเพราะฉะนั้นเรือทุกลำที่อัดกันมาเต็มที่เราจะพิจารณาคู่ดูเดือดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกลำเรือ
ครับในบรรดาสี่คู่ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าแม่ลำพูนทำเวลาไวที่สุด
เท่าไหร่ครับ
สิบ
เอ็ดเท่าไหร่ตะกี้
หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดหนึ่งหนึ่งครับ
เออทำเวลาไวที่สุดครับในรอบสี่เที่ยวที่ถ่ายทอดสดนี่
ครับผม ครับวันนี้ก็คงอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
คู่ต่อไปเป็นคู่หยุดโลก คู่ชิงชนะเลิศ
ครับ
ประเภทถ้วยกอ ระหว่าง คำหยาดเอกนาวา กับเจ้าแม่ เจ้าย่ามณีนาวาครับคู่ต่อไปคู่ชิงชนะเลิศนะครับประเภทกอก็ถือว่าเป็นสุดยอด